ผัดไทยกุ้งสดๆได้แล้วจ้า
ผัดไทยกุ้งสด เฮ้ยแม่ค้า แบบเนี้ยมันไม่ตรงปกอะเนี่ย
ไม่ตรงปกตรงไหนคะคุณน้อง
ก็ฉันสั่งผัดไทยกุ้งสด นี่อะไรมันไม่ใช่อ่ะ
นี่อะไร
ผัดไทย
แล้วนี่อะไร
กุ้ง
สดไหมคะ
ก็สด
ก็นั่นไง แล้วกุ้งไม่สดตรงไหนเอาปากกามาวงสิคะคุณน้องคุณน้องสั่งอะไรผัดไทยกุ้งสดแล้วไม่สดตรงไหนมันสดแล้วก็ถูกต้องแล้วไงคะ
มันไม่ใช่ผัดไทยกุ้งสดที่มันที่มันเป็นผัดไทยกุ้งสดอะ
ก็นี่ไงผัดไทยกุ้งสด
มันไม่ใช่กุ้งสดที่มันเป็นแบบ ตัวสีส้มอะที่มันลวกอะเนี่ยมันกุ้งดิบ
หยุดค่ะนั่นคือกุ้งสุกค่ะไม่ใช่กุ้งสดนะคะคุณน้อง
แม่ค้ามั่วปะเนี่ย ไปร้านไหนร้านไหนเขาก็เรียกผัดไทยกุ้งสดกันทั้งนั้น
เอ้าพูดงี้ก็สวยเลยอะดิ
ก็สวยอะดิปกติฉันไปสั่งร้านอื่นฉันก็สั่งผัดไทยกุ้งสดไม่ใช่สั่งผัดไทยกุ้งสุก
โทษนะคะคุณน้องร้านคุณพี่เนี่ยจะสั่งอะไรต้องสั่งให้ชัดเจนค่ะคุณน้องอยากได้ผัดไทยกุ้งสุกใช่ไหมคะคุณน้องไม่สั่งแต่แรกคะพอคุณพี่ทำมาคุณน้องบอกว่าไม่ตรงปกแบบเนี้ยคุณพี่ก็งงตายเลยสิคะ
โต๊ะนั้นน่ะหยุดพูดได้ยังพวกเราก็สั่งอาหารเหมือนกันนะมัวแต่เถียงแม่ค้าอยู่นั่นแหละแบบนี้เมื่อไหร่พวกเราจะได้กินล่ะครับ
นั่นดิ นี่คุณไม่อ่านป้ายเหรอ
ตรงปกจริงด้วยแฮะ มีรูปด้วย ผัดไทยกุ้งสดของแท้
ป้ายก็บอกชัดเจนอยู่นะว่ามีทั้งกุ้งสดและกุ้งสุกให้เลือกอะ
ชัดเจนนะคะคุณน้อง
ผัดไทยกุ้งสดที่แท้จริงอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้นั่นแหละถูกแล้ว
ใช่
มันไม่ตรงปกตรงไหนเอาปากกามาวงสิแต่ถ้าอยากจะให้สดกว่านี้ก็คงต้องกุ้งเป็นๆแล้วละมั้ง
ตรงปกไม่จกตาโอเค
โอเคจ้า
กินให้อร่อยนะจ๊ะคุณน้อง
ตรงปกไม่จกตาจริงแฮะ ว่าไม่ได้ ผัดไทยกุ้งสด สดจริงๆเอาวะ ลองกินดูไม่เป็นไรหรอก แบบเนี้ย ก็แปลกดีเหมือนกัน
คอยดูนะเดี๋ยวต้องใส่พริกหมดกระปุกแน่เห็นมาหลายเรื่องแล้ว
เอ้า
เอ้า นั่นไง เอ้า
อืม อืม แซ่บแซ่บนัวนัว
ใส่ซอสพริกซะด้วย มันเข้ากันเหรอ
นั่นดิ
เข้ากันดิปรุงแบบเนี้ยอร่อยเหาะเลยแหละขอบอก อยากลองชิมด้วยกันไหมล่ะ
มันจะดีเหรอ
มันจะดีเลย ไม่กล้าจี
ใครบอกไม่กล้า
กินเลย อ่า จะลองกินให้ดูคำหนึ่ง อืม อืม อ่าโอ้ อร่อยฮะ
เขาย่านพ่อใหญ่เขาย่าน
เขาย่านนะแม่ใหญ่เขาย่าน
โอ้ย ย่างยัง ลองซิมเบิง
อืม อืม แซ่บหลายแม่ใหญ่
อืม อร่อยจริงไม่ตกจ้า
บอกแล้ว <laughs> ไป อืม อืม
นี่ใส่เครื่องปรุงเยอะขนาดนั้นน่ะถ้ากินไม่หมดคุณพี่ปรับสิบเท่าเลยนะจ๊ะนี่เครื่องปรุงอ่ะไม่ใช่ราคาจะถูกๆนะมากินทิ้งกินขว้างอย่างนี้ได้ยังไงอีกอย่างไม่เคยมีใครใส่เครื่องปรุงเยอะขนาดนี้เลยนะรู้ไหมว่ามันเปลือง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 รู้ไหม
เขายานไหมไง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนเนี่ยจะช่วยกันกินให้หมดเลย จริงไหม เอา ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องช่วยกันพายเอ้ย ก็ต้องช่วยกันกินสิ ก็ได้ ฟรี ฉันเลี้ยงเอง
ฟรี อ่าอ่ะก็ได้ นี่เห็นว่าผัดไทยกุ้งสด สูตรใส่ซอสซิก สูตรใส่ซอสติ๊ก สูตรใส่ซอสพริก
ถูกแล้ว
มันอร่อยหรอกนะ ไม่งั้นไม่ช่วยกินหรอก
ใช่
เหรอ
นี่ถ้ากินไม่หมดแล้วก็ โดนแน่นน
อ่ะ
จะว่าไป ผัดไทยร้านนี้ ก็ตรงปกจริงๆนั่นแหละ ผิดที่เราเอง ที่ไม่ดูดีๆซะก่อน เขาถึงบอกไง ว่าเวลาจะสั่งอะไร เราต้องดูดีๆก่อน อย่าเถียงแม่ค้า โอเค
สวัสดีค่ะคุณขวัญฉันชื่อเนยนะคะ มาจาก
เธอมาสาย มาเริ่มงานได้ละ บ้านหลังเนี้ยจะต้องสะอาด แล้วก็ระวังเฟอร์นิเจอร์ด้วยล่ะเพราะว่ามันแพงมาก หน้าต่างด้วยพรมด้วย ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เลย นี่ ตั้งใจฟังหน่อยสิ
ค่ะ
แล้วก็ในห้องครัวนะ ฉันอยากให้เธอล้างจานให้ด้วย อ๋อ แล้วก็แจกันห้ามแตะต้องเด็ดขาดเพราะมันแพงมาก นี่เธอ ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย แล้วก็อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ด้วยนะ
ขอโทษนะคะ นี่รูปใครเหรอคะ
อะไรนะ
ฉันถามคุณว่าคุณถ่ายรูปคู่กับใครเหรอคะ
ก็แฟนฉันไง ทำไมเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับเธอไม่ทราบ
ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่อยากรู้เฉยๆ
อยากรู้งั้นเหรอ สิ่งเดียวที่เธอจะต้องรู้อ่ะคือทำยังไงก็ได้ให้บ้านหลังนี้สะอาด เข้าใจไหม เริ่มงานได้แล้ว
อาหารอร่อยไหมคะคุณเฮด
ใครสอนให้คุณถามคุณเฮดเขาแบบนั้น ถ้าคุณเฮดเขาชอบ เขาจะชมเอง
ผม happy มากเลยครับ อาหารก็อร่อยมาก ผมชอบทุกอย่างเลยครับ
ขอบคุณครับคุณเฮดก็ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะครับ พี่เนยครับเป็นคนทำนี่ แต่ก็ไม่ดีแค่อย่างเดียว แค่ทำอาหารอร่อย อย่ามัวแต่นั่งเฉยๆสิเนย คุณไม่เห็นหรือไง ว่าข้าวของคุณเฮดเขาจะหมดแล้วอะ ไปเอาข้าวมาตักเพิ่มสิ
ไม่เป็นไรครับคุณเนยพอแล้วครับ ผมอิ่มแล้วนะครับคุณเต้ ขอบคุณมากนะครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับ คุณเฮดเขาบอกว่าอิ่มแล้ว คุณก็เก็บจานสิ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเต้ ผมไม่ถือ
ขอโทษด้วยนะครับคุณเฮด เนย นอกจากจะปล่อยให้จานว่างแล้วเนี่ย คุณต้องรู้จักระวังด้วยนะครับ คุณต้องเลี้ยงผู้หญิงของคุณให้เชื่องเหมือนสุนัข ทั้งอบรม สั่งสอน บอกแล้วบอกอีกสอนแล้วสอนอีก ผมนี่สามารถเขียนหนังสือได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ชวนผมมาทานข้าวด้วยวันนี้ เป็นมื้อที่อร่อยมากเลยครับ ไว้เราเจอกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศนะครับ แล้ว เราค่อยมาคุยเรื่องเลื่อนตำแหน่งกัน กลับก่อนนะครับคุณเนย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
เดินทางกลับดีๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ชอบใจอะไร ไม่ใช่เพราะผม แต่เป็นในเขานะครับ อาหารอร่อยไหมครับ งั้นเหรอ คุณบ้าไปแล้วหรือไงมารยาทมีบ้างไหม
เต้ฉันก็แค่ถามเองนะคะ
คุณไม่ควรถามอะไรทั้งนั้น เขาเป็นเจ้านายผม คนที่จะคุยกับเขาได้ ก็มีแค่ผมเท่านั้น
เต้คุณปล่อยฉันเถอะนะคะ
รู้ใช่ไหม ว่าตำแหน่งของผมขึ้นอยู่กับการทานข้าววันนี้ และการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ ต้องเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของผม แต่ผมเริ่มไม่แน่ใจละ ถ้าเขาเปลี่ยนใจล่ะ ถ้าเขาไม่เลือกผมขึ้นมาล่ะ
คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอนค่ะ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วแต่ทำไม ก็เป็นเพราะคุณ ที่ทำลายทุกอย่าง รวมถึงทำลายวันเกิดผมด้วย
เต้ คุณเก็บกระเป๋าไปไหนเหรอคะ
ผมต้องไปทำงานนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมก็กลับ
หนึ่งอาทิตย์ได้เหรอคะ แล้ววันเกิดคุณล่ะ พรุ่งนี้เราไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ เข้าไปฉลองทีหลังเอา ตอนเนี้ยการเลื่อนตำแหน่งของผมสำคัญที่สุด ถือว่าคุณไม่อยากให้ผมเลื่อนตำแหน่งนั่นน่ะ
อยากค่ะ
รู้ใช่ไหม ว่าผมเกลียดการร้องเพลง Happy Birthday และการเป่าเค้กมาก
ฉันรู้ค่ะ
ผมไปก่อนนะแล้วก็ไม่ต้องโทรมาเพราะผมยุ่งมาก ค่อยโทรมาตอนมีเรื่องด่วน เดี๋ยวผมโทรกลับไปเองเข้าใจไหม
แต่ว่า
นี่เธอ จะเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยหรือไง เมื่อไหร่จะเริ่มทำงาน หรือว่าจะให้ฉันโทรแจ้งบริษัทเธอก่อน
จะทำแบบนี้แล้วค่ะ
งั้นก็ดี เดี๋ยวฉันจะออกไปฉลองนะ อาจจะกลับมาดึกหน่อยเธอมีเวลาทำความสะอาดบ้านทั้งวันเลยล่ะ
คุณขวัญคะ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณนะคะ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อะไรอีก
คือว่า ห้องน้ำคุณตันค่ะ ใช่ค่ะ ฉันจะบอกคุณว่าฉันต้องใช้สารเคมีชนิดรุนแรงนิดนึงนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง คุณกลับมาดึกๆหน่อยได้ไหมคะ
งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ไว้ใจฉันเถอะนะคะ ฉันไม่อยากให้คุณได้รับกลิ่นอันตรายพวกนั้นนะคะ
งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันชวนเต้ไปที่อื่นก่อน ฉันไปล่ะ ทำให้สะอาดด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณเฮด ฉันเนยนะคะ เป็นภรรยาของเต้ ตอนนี้เต้เขายังอยู่ที่บริษัทอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่นะครับ เต้เขากลับไปแล้วนะครับคุณไอ เขาทำงานเสร็จก็กลับเลย เขาบอกผมว่ารีบกลับไปดินเนอร์ครับ คุณไอครับคุณยังอยู่ในสายไหมครับ ได้ยินไหมครับ
ค่ะ ยังอยู่ค่ะคุณเฮด ได้ยินค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเต้เขาค่ะ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เขา เดี๋ยวฉันจะส่ง location ให้คุณนะคะ คุณ ช่วยพาทุกคนในบริษัท มาหาฉันที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ ผมชอบเซอร์ไพรส์มาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ คุณอย่าบอกเต้เขานะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก ฉันมีของขวัญรอคุณอยู่ในห้องนอนด้วยค่ะ คุณคงรู้นะคะ ว่าฉันหมายถึงอะไร
ผมอดใจรอจะไม่ไหวแล้วนะครับ คุณเฮด เนย พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
คนพวกนี้เป็นใครกันอะ แล้วมาทำอะไรในบ้านของฉัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนอธิบายให้คุณฟังเองค่ะ เต้ อัครเดชพรยากุลเขาขังภรรยาของเขาไว้ที่บ้านทำร้ายร่างกายทุบตีภรรยาของเขาทำเหมือนกับว่าภรรยาของเขาไม่ใช่คน
เดี๋ยวนะ นี่เธอหมายความว่า เธอสองคนแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วเหรอ
ทุกคนคะ นี่คุณขวัญค่ะเป็นชู้ของเต้ คุณขวัญเองก็ถูกเต้หลอกมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่ฉันโดนเต้หลอกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ เต้ คนที่เขาโกหกภรรยาว่าไปดูงานหนึ่งสัปดาห์เต้คนที่เขาหลอกคุณว่าเขาไม่มีใคร เต้คนที่เขาหลอกเจ้านายของเขาว่าเขาเป็นสามีที่ดี เพื่อที่เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งเขายอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้สิ่งที่เขาต้องการ
เนย พอได้แล้ว
ไม่ ฉันไม่พอ ฉันลืมไปเลย ฉันลืมแนะนำตัวเอง ฉันชื่อเนย เป็นภรรยาของเต้ แต่ไม่สิ อดีตภรรยา เพราะตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
ทุกคนครับ ผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะครับ
ไม่มีใครเขาอยากจะฟังคนอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ
เธอคิดว่าเธอเป็นใครฮะ ผมจะบอกอะไรให้เธอฟังนะอย่างเธออะคุณไปขับต้นอยู่ในห้องน้ำโน่น
คุณเต้
ครับคุณเฮด
ผมจะย้ายคุณไปทำแผนกทำความสะอาดสระแทน คุณจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าคุณไม่รับข้อเสนอเนี่ยคุณก็เชิญออกจากบริษัทผมไปได้เลย ผมไล่คุณออก อ้อ คุณเนยควรไปฟ้องหย่าด้วยนะครับ ผมจะหาทนายให้คุณเอง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขวัญครับ ผมอธิบายเรื่องพวกนี้ได้นะครับ
อธิบายอะไรอีก เก็บของและออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว ออกไป